สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมานำเสนอการสร้าง Geodatabase Feature dataset Feature class และ Shapefile ในโปรแกรม ArcMap นะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Geodatabase กันก่อน Geodatabase เป็นการจัดเก็บชุดข้อมูลทางภูมิศาสตร์ประเภทต่างๆ ให้อยู่ในโฟลเดอร์ ซึ่งข้อมูลที่เก็บได้ต้องมีค่าพิกัดหรือมีการระบุตำแหน่งนะคะ สำหรับข้อมูลที่จัดเก็บมีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง Table ค่ะ เป็นข้อมูลตาราง สอง Feature class เป็นข้อมูลสัญรูปประเภท Point Line Polygon รวมถึง Annotation นะคะ สาม Raster Dataset เป็นข้อมูลรูปภาพ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ค่ะสำหรับประเภทของ Geodatabase ที่เราจะ มานำเสนอกันในวันนี้นะคะ มีด้วยกันสองประเภทคือ แบบไฟล์ Geodatabase กับแบบ Personal Geodatabase ค่ะ ค่ะสำหรับ ความแตกต่างของทั้งสองประเภทนี้ก็คือ แบบ Personal Geodatabase จะมีข้อจำกัดในการใช้งานมากกว่าไฟล์ Geodatabase และแบบ Personal Geodatabase ยังมีพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลน้อยกว่าแบบไฟล์ Geodatabase นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำการสร้าง Geodatabase กันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เปิดโปรแกรม อาร์ค แปดสิบ ขึ้นมานะคะ ค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว จะขึ้นหน้าต่าง Getting Started ขึ้นมานะคะ ให้เราปิดหน้าต่างนี้ไปค่ะ ค่ะ ที่ แถบ Catalog Window นี้นะคะ ให้เราทำการ Connect Folder ที่เราจะทำการ จัดเก็บ Geodatabase ของเรานะคะ ซึ่งเราได้ทำการ Connect ไปแล้วก็คือ โฟลเดอร์นี้นะคะ เราจะมาทำการสร้าง Geodatabase ไว้ใน โฟลเดอร์นี้กันนะคะ โดยคลิกขวาที่โฟลเดอร์นี้นะคะ เลือก New ค่ะ เราจะทำการสร้างแบบ Personal Geodatabase ก่อนนะคะ คลิกค่ะ แล้วทำการตั้งชื่อใหม่นะคะ ให้เราตั้งชื่อ แบบ ให้เรา จำได้ค่ะ จะตั้งเป็น My Personal นะคะ แล้วก็ทำการสร้าง Geodatabase แบบไฟล์อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันนะคะ ไว้ที่โฟลเดอร์เดียวกันนี้ คลิกขวาที่โฟลเดอร์เหมือนเดิมค่ะ เลือก New ค่ะ แล้วเลือกไฟล์ Geodatabase ค่ะ ทำการตั้งชื่อเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่จะตั้งว่า My File นะคะ ค่ะ เมื่อเราทำการสร้าง Geodatabase แล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ของ Geodatabase นี้จะเป็นรูปถังทรงกระบอกสีเงินตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการนำเข้า Feature Class ไว้ใน Geodatabase ที่เราได้สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะนำเข้าไว้ใน My Personal ก่อนนะคะ คลิกขวาที่ My Personal ค่ะ เลือก Import เราจะเห็นได้ว่าการนำเข้า Feature Class นะคะ จะมีอยู่ สอง รูปแบบคือการนำเข้าแบบ Single และและการนำเข้าแบบ Multiple นะคะ เราจะทำการนำเข้าแบบ Single ก่อนค่ะ สำหรับการนำเข้าแบบ Single นี้นะคะ เราสามารถนำเข้าชั้นข้อมูลได้ทีละชั้นข้อมูลแค่นั้นนะคะ โดยที่ช่อง Input Feature นี้ให้เราคลิกที่รูปโฟลเดอร์สีเหลืองนี้ค่ะ เลือกชั้นข้อมูลที่เราจะนำเข้าค่ะ โดยนี้เราจะนำเข้าชั้นข้อมูลที่เป็นของประเทศไทยนะคะ เลือกชั้นข้อมูลนำเข้าแล้วกด Add ค่ะ และที่ช่อง Output Feature ค่ะ ให้เราทำการตั้งชื่อค่ะ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลนะคะค่ะ ค่ะ เมื่อโปรแกรมประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นข้อมูลจะมาขึ้นที่แถบ Table of Content ตรงนี้นะคะ และที่ Display Area ก็จะมีข้อมูลขึ้น และที่แถบ Catalog Window นะคะ เราสามารถเปิดดูชั้นข้อมูลได้ค่ะ โดยเปิดชั้นข้อมูลมาตรง My Personal ที่เรานำเข้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลที่เรานำเข้าเมื่อสักครู่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำเข้า Feature Class แบบ Multiple ค่ะ เราจะนำเข้าไว้ที่ My File นะคะ คลิกขวาที่ My File ค่ะ เลือก Import Feature Class แบบ Multiple นะคะ ค่ะสำหรับการนำเข้าแบบ Multiple นี้ เราจะนำเข้าข้อมูลได้ทีละหลาย ๆ ข้อมูลพร้อม ๆ กันเลยนะคะ โดยที่ช่อง Input Feature นี้ให้เราเลือกที่รูปโฟลเดอร์สีเหลืองนี้นะคะ คลิกเลือกไป แล้วก็เลือกข้อมูลที่เราจะนำเข้าเลยนะคะ คลิก Add ค่ะ เราคลิกที่โฟลเดอร์นี้อีก แล้วก็คลิกเลือกข้อมูลได้อีกค่ะ คลิก Add ค่ะ โฟลเดอร์ค่ะ เราคลิก Add เมื่อเราทำการนำเข้าชั้นข้อมูลแล้วนะคะ ก็กดโอเคค่ะ เราก็รอโปรแกรมประมวลผลนะคะ ซึ่งการนำเข้าแบบ multiple นี้ โปรแกรมจะใช้เวลาประมวลผลนานกว่าแบบ single นะคะ ค่ะ เมื่อโปรแกรมประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นได้ว่า ข้อมูลจะไม่มาขึ้นที่แถบ Table of Content และบริเวณ Display Display Area ตรงนี้ ก็จะไม่มีข้อมูลขึ้นนะคะ แต่ว่าข้อมูลข้อมูลจะมาขึ้นอยู่ที่ Catalog Window ตรงนี้นะคะ โดยเราเปิดชั้นข้อมูลลงมาค่ะ เมื่อกี้เรานำเข้าที่ My File นะคะ เปิดออกมา ก็จะเจอข้อมูลที่เรานำเข้าเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการสร้าง Feature dataset กันค่ะ Feature dataset จะสามารถเก็บไว้ได้ในเฉพาะ Geodatabase เท่านั้นนะคะ Feature dataset เป็นการเก็บข้อมูล Feature class ที่มีความสัมพันธ์กันเชิงพื้นที่ หรือมีค่าพิกัดเดียวกันนะคะ เราทำการสร้าง Feature dataset ไว้ใน MyFile นี้นะคะ คลิกขวาที่ MyFile ค่ะ เลือก New เลือก Feature dataset ค่ะ ทำการตั้งชื่อ Feature dataset ของเรานะคะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้ว กด Next ค่ะ แล้วที่หน้าต่างนี้นะคะ จะให้เรากำหนดค่าพิกัดค่ะ โดยเราจะกำหนดค่าพิกัดไปที่ Projected Coordinate System นี้นะคะ เลือก ยู ที เอ็ม ค่ะ เลือก ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ เลือก Northern นี้นะคะ เราเลือกโซน สี่สิบเจ็ด นี่ค่ะ เลือกแล้วกด Next ค่ะ กด Next แล้ว Finish ค่ะ เมื่อเราทำการสร้าง Feature dataset เสร็จแล้ว จะมาปรากฏอยู่ที่แถบ Catalog Window ตรงนี้นะคะ นี่คือ Feature dataset ที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ต่อไปเราจะนำเข้า Feature class Feature class ไว้ใน Feature dataset นี้นะคะ โดยคลิกขวาที่ Feature dataset เลือก Import ค่ะ เราจะนำเข้าแบบ Multiple นะคะ เสร็จแล้วที่แถบ Input Feature นี้ค่ะ เลือกชั้นข้อมูลเหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกข้อมูลที่เราจะนำเข้านะคะ กด Add ค่ะ กด Add แล้วกด Add เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ รอโปรแกรมประมวลผลนะคะ ค่ะ เมื่อโปรแกรมประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะคะ Feature dataset ของเราจะมาขึ้นอยู่ที่แถบ Table of Content ตรงนี้ และที่ Display Area ก็จะแสดงข้อมูลนะคะ และที่ Catalog Window นี้ เราก็สามารถเปิดออกดูชั้นข้อมูลได้เหมือนเดิมค่ะ นี่คือสามข้อมูลเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้ทำการนำเข้าค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้าง Feature class ไว้ใน My Personal นะคะ คลิกขวาที่ My Personal ค่ะ เลือก New ค่ะ เลือก Feature class ค่ะ เราจะทำการสร้าง Feature class ทั้งหมด สาม แบบนะคะ ก็คือแบบ Point Line และ Polygon ค่ะ เราจะทำการสร้างแบบ Point ก่อนนะคะ ตั้งชื่อค่ะ แล้วที่ตรง Type นี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Point Feature ค่ะ แล้วกด Next ที่หน้าต่างนี้นะคะ ให้เราทำการเลือกค่าพิกัดเหมือนเหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกที่ Projected Coordinate System นะคะ เลือก ยู ที เอ็ม ค่ะ เลือก ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ Northern ค่ะ เลือก สี่สิบเจ็ด เอ็ม นะคะ กด Next ค่ะ กด Next แล้ว Finish ค่ะกำลังสร้างเสร็จเราจะเห็นว่า Feature class ของเราจะมาปรากฏอยู่ที่ Table of Content ตรงนี้นะคะ และที่ Catalog Window ก็จะมีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้าง Feature class อีก สอง อันก็คือแบบ Line และแบบ Polygon ค่ะ โดยเราทำการสร้างเหมือนเดิมเลยนะคะ คลิกขวาที่ My Personal ค่ะ เลือก New ค่ะ Feature class ชื่อนะคะ ตรง Type นี้เปลี่ยนเป็น Line Feature ค่ะ กด Next ค่ะ กำหนดค่าพิกัดเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำการสร้างแบบ Polygon นะคะ ตรง Type เลือกเป็น Polygon Feature ค่ะ แล้วกด Next ตรงนี้กำหนดค่าพิกัดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เราได้ทำการสร้าง Feature class ทั้ง สาม แบบแล้วนะคะ ก็คือแบบ Point Line และ Polygon ค่ะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าการสร้าง Feature class ไว้ใน Feature dataset กับไว้ใน Geodatabase นั้น จะมีความแตกต่างกันนะคะ มีความแตกต่างกันนะคะ คือถ้าเราสร้าง Feature class ไว้ใน Feature dataset เราจะไม่ต้องทำการเซตค่าพิกัดกับค่า x y tolerance นะคะ เพราะว่าใน Feature dataset เนี้ย เราได้ทำการกำหนดค่าพิกัดไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการสร้าง Shapefile กันค่ะ Shapefile เป็นรูปแบบอย่างง่ายของการจัดเก็บข้อมูลเชิงพื้นที่ และข้อมูลเชิงคุณลักษณะของสัญรูปนะคะ ซึ่งสัญรูปที่อยู่ใน Shapefile แบ่งเป็น สาม ประเภท คือ Point Line และ Polygon ค่ะ การสร้าง Shapefile นั้น เราสามารถสร้างไว้ได้ในเฉพาะโฟลเดอร์ธรรมดานี้นะคะ คือโฟลเดอร์สีเหลืองธรรมดานี้ เราทำการสร้างได้โดยคลิกขวาที่โฟลเดอร์นี้ค่ะ เลือก New ค่ะ และ Shapefile ทำการตั้งชื่อ Shapefile นะคะ เราจะทำการสร้างหมดสาม Shapefile กันค่ะ คือ Point Line และ Polygon ค่ะ เราจะสร้างแบบ Point ก่อนนะคะ ตรง Feature Type นี้ทำการเลือกเป็น Point ค่ะ และตรง Description ตรงนี้นะคะ ให้เราไป Edit เปลี่ยนพิกัดกำหนดพิกัดให้เป็นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เราทำกันก่อนมานะคะ ก็คือเป็น Projected Coordinate System นะคะ เป็น ยู ที เอ็ม ค่ะ เป็น ดับเบิลยู จี เอ็น หนึ่งเก้าแปดสี่ Northern ที่ สี่สิบเจ็ด เอ็น ค่ะ แล้วกดโอเค กดโอเคค่ะ เมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วค่ะ จะได้ Shapefile หนึ่ง Shapefile โดยจะขึ้นที่แถบ Table of Content ตรงนี้ และที่ Catalog Window นี้ก็จะขึ้น Shapefile เราสร้างมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปเราจะสร้าง Shapefile แบบ Line และแบบ Polygon ขึ้นมานะคะ โดยทำเหมือนเดิมค่ะ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ค่ะ เลือก New Shapefile เราจะสร้างแบบ Line ต่อนะคะ ตรง Feature Type เปลี่ยนเป็น Polyline ค่ะ ตรง Description ไปกำหนดค่าพิกัดใหม่เหมือนเดิมค่ะ ที่ ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอ็น เก้าแปดสี่ ที่โซน สี่สิบเจ็ด เอ็น นะคะ ต่อไปเราจะทำการสร้าง Shapefile แบบ Polygon นะคะ ตรง Feature Type นี้เปลี่ยนเป็น Polygon ค่ะ Description ไปกำหนดค่าเหมือนเดิมเลยค่ะขอโทษค่ะ ค่ะ เราได้ทำการสร้าง Shapefile ทั้งหมดสามเซต Shapefile ค่ะ ก็คือที่เป็น Point Line และ Polygon ค่ะ ค่ะ เราก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาหรือมีความสนใจในการใช้งานโปรแกรม ArcMap นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ